สวัสดีครับพี่น้องครับ แล่นจ็อกกิ้งกันครับ จูเนียร์พาแล่น
อ๋อทางนี้
สะเทือนเลย เฮ้ยทางใดโอ้ยหมาดิทางนี้ ฮะ
นั่นเดี๋ยวมันจะหอดสวนสาธารณะพอดี ทางนี้ ทางขวามันสิ บ่ไป แห้งละ
เอาจัก สิบรอบก่อน ม่วงไงไง
ไปวิ่งเลย
ไป
อุ้ยหมา
หมามันก็บ่กัดดอก
หมา หมาขี่เลี้ยวขวาได้บ่
ฮะ
เลี้ยวขวาเลี้ยว
บ่
โอ้
ก็อ้อมไปพุ่น
เห็นวันไหนอยู่เลี้ยวมันแบบกลัวหมาบ่
<laughs> บักหลาอย่าไปแล่นหนีมันแหม
เนี่ยบ้านนี่เลนเลย
ก็ยืนอยู่เฉยๆ
โอ้ย
เมื่อยบ่
ไม่
เอ้า
บาดจังมัน
เอาไผสิชนะบัดนี้
บ่เกี่ยว
<laughs> บ่เกี่ยวจั่งใด